ไปใส่นี่ไปใส่นี่ ฮะไปใส่ ฮะ ไปหนองนา
ครับ
ไปยังอ่ะ
ปลูกมันแก้ว
ปลูกมันแก้วปลูกมันแก้ว
มันแก้วครับ บ้านนี้ป้าเจ้าก็สิขึ้นมาลอยมาเบิ่งมากินแต่ดอกแดกเนาะ
ตอนนี้ ปลูกแล้วครับ
ดอกสีฟ้าสีม่วงเลยเว้ย
โดยน่ะสาวคนเก่งของผมครับ เนี่ยเบิ่งเทคนิคการปลูกการปลูกต้องปลูกแนวนี้นะต้องยืนปลูกสิ ห้ามนั่ง ถ้านั่งปลูกบ่งามครับ มันสิบ่งาม
เบิดกันบ่
เดี๋ยว รับปากสิเอามาปลูกให้หลานชายจนทั่ว นะครับ
ตกลมเขาเจ้าสิว่าว่าจ้ะ
ส่วนทางบาดาลนะครับ ตอนนี้เศร้าไหลแล้วครับ
บ่ได้เขาเจ้าถอยหลังเขาเจ้าก็ทางเข้ามาเลย
เศร้าไหลเนื่องจากว่ามีแดดนะครับ เพิ่งเริ่มปลูกเท่านี้ครับส่วนตามคู่น้องสาทั้งนั้นแล้วแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ครับ ปลูกมัน ใจเหลืองนะครับมันใจเหลือง ปลูกให้คุ้มดินไปเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะขอน้ำมูมาปลูกนะครับพอดี น้าสาวคงว่าอยากปลูกมันก็เลยว่าห่วยคือว่าบอก อยู่นี่ซื้อแล้วว่ะ <laughs> ผมกับโบหูนะครับ เพิ่นก็เลยเมตตาเอามาปลูกให้ แล้วก็รับปากเสียปลูกให้ทั่วนะครับ คู่น้องสาเลย นี่เป็นบักซิดาครับฝรั่ง ที่ปลูกไว้แล้วนะครับปลูกไว้พอกินครับไปใส่พุ่มไปใส่ ฮะ พุ่มไปใส่
พอเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกเอ้ย
ไปใส่พุ่ม นี่ยังนี่ยาย
นั่นคือคู่
มันสักครู่แนวใด
นี่ก็คู่แกง นี่ก็คู่ขาว
อ๋อ มันสักครู่โบราณเฮาน่ะบ่ อ๋อเห็นมันสักครู่ขาว พุ่มเอาอีก
เหนื่อยหัวจ้ะ นี่หยังคะ
โอ้ต้นมันต้นนั้น มันแก้ว
กูแค่ขาว
มะกรูดกับมะนาว โอ้ยฝ่ามือใส่จะบาดซะวะ เฮ้ย ไม่ตกปองแป้งใส่มาบักหน่อย กินหำซะเนาะ มือเอาหัวสิงไข่รอบ น้ำท่วมลงขึ้นมาเด้อ ขึ้นแล้วปลูกทั้งคู่นี่ นี่บ่
คือไม่ยังอยู่หันดีเลย
มันสิตายน้ำท่วม อันนี้ยังตีมยังนี่ ยูพินยังนี่ยูพิน
สักครู่เด้อครู่ขาวบ่ครับ
สาคูสาคู
ใส่เบิ่งมันเป็นแนวใด
มันบ้านเฮาล่ะมัน
ต้นสาคู
โบราณ
นี่ก็สิเป็นสาคูขาวพุทธสาคูแดง
มันโบราณเฮานะ
ใส่ สกูแดง
สาคูแดง
เออ
ของบ้านของ
ใส่สกูขาวตัวนี้
สาคูขาวก็สิเป็นต้นนี้
บ่
ดีบ่ครับ
มันกินแนวใดวะตัวนี้
โอ้เฮาไป
ต้มแล้วเนาะ
ต้มยา
ฮะ
ต้มหมูก็ทำหมูก็ได้หมูก็ได้ต้ม
ต้มกิน
บ่
ได้ดิ
ต้มแล้วแซ่บกว่าหมู
แต่ที่จะยังน้อยจะมาจะไปจำอะไรบ่ทำ
อ๋อ
นี่แหละสักครู่ขาวนี่สักครู่แดง ก็คือมันอะไรนี่ของโบราณ
<laughs> อีหมา เว้าปาน มันเกิดก่อนตะกี้เจ้ายังน้อยเจ้าจำบ่ได้
ไอ้บ่คำว่าจำบ่ได้บ่บ่ได้กินซั่นบ่
คือเตงอยู่นี่
บ่ได้กินซั่นบ่เฮากินน้ำไอ้
<laughs> ยังใหญ่นี่
เก๋บ่ทำ
ฮะ
ขี่พี่พอดีเฮานะแล้วมีหลายตะกี้หลาย
เออตัวนี้ปลูกใหญ่นี่ สิปลูกยังนี่
ลูกหญ้าปลูกข้าวคู่
อ๋อ
เอาใบออกบ่ทำ
สาคูปลูกมันนี่บ่หก
เดี๋ยวนะ เราสิปลูกถั่วปลูกยังให้เราปลูก
ออกมาเป็นหยัง
เขาก็เกี่ยวซะเนาะ
ยามแล้ง
บ่ออกมันจะงามเนาะ
นี่บ่ เราสิปลูกยังให้เราปลูกแล้วก็
บักแตงเออบ่บ่
ให้เราต่อให้พ่ออีมินต่อ
แม่น ปลูกแล้วทองแตงไว้เฮีย
แป๊บ ท่อมาให้เรา
แดงไหมเนี่ย
เอาไดตัวนั้นลงในหนองสา ปลูก
แน่นู่นนู่นปลูกบักถั่วตัวหุ่น
ใส่
แตง
ถั่วบักแตง
แตงหลาน
ตัวนั้นเขาสิถมอยู่นั่นแรงจังหน่อยนี่เออถมขึ้นอีก
เห็ดเนาะ
นี่หมายถึงว่านี่เนาะ
ยังเอาอยู่ค่ะ
จากทางนาหัน มานี่ มาทางนี้ เขามานี่บ่ต้องปลูกเพราะว่าเสียเป็นทาง
ใช้ร้านกาแฟข่อยอยู่ไส
แต่ว่าจากนี้ไปปุ๊บนี่คู่น้องสานี่ปลูกได้เบิด ปลูกได้เบิดบ่ต้องไปซีเรียสมัน
เออน้องสาคือปลูกมันปลูกไปเห็นบ่
ปลูกได้เบิดเออ
ซุ่มทางย่างมันงามซ้ำกูกล้วยนี่กินกว่า
ปลูกเผือกปลูกมันได้เบิด นี่ ยายหนุ่ม เผือกน้ำเจ้าขั้นว่านี่นะนี่ น้ำนี่น้ำคู่นี่ เนาะ
เขาใหญ่บ่
เออ
ปลูกโลด
เผือกน้ำใส่เลย
เวลาเขาเกี่ยวหญ้าพอรู้เกี่ยวมันเกี่ยวหญ้า
เออแมนเกี่ยวเอาหญ้า
หาตุ้ยกัน
บ่ฮอดสิใส่เพิ่นจะน้อยน้ำใหม่หน่อย
แต่ว่า บ่ได้เกี่ยวต้องให้เฉพาะพวกที่เคยมันมาปลูกเด้ พวกที่เคยมาปลูกนั่นปลูกนี่จังให้เกี่ยวเด้อ พวกบ่เคยมาปลูกบ่ให้เกี่ยวเด้
บ่เขามาแต่ว่าผมบ่กล้าบ่กล้า
มันบ่เคยปลูกมันบ่ฮู้ว่าอิหยังอยู่หม้องใดมันตัดไปเรื่อยเด้กกไม้เฮาตายไปเด้ เออ กระชายขาวอยู่แต่เงานี่กระชายขาวมีแต่ในเงา
แล้วก็แย่ว่าพอดีเนาะ
จานนี่
ปลูกจำนะ
ฮะ
ปลูกจำไหมปลูกนี่
ต่ำบ่
เออ
ปลูกเลี้ยงไว้นี่ก็ได้ตัว
แม่นปลูกหันโหลดเออ พิน
ขึ้นหัวอ้าย
มึงเบิ่งแหนแดงกูกับแหนแดงมึง
มันก็ตายไปแล้ว
ยังปลากิน
โอ้ย
บ่แม่นดอกมันเข้มดินมันเข้มก็เป็นน้ำเข้ม
ดินงามบ่นี่ดิน
งามแล้ว
ฮะ
ดินทางดิ
บ่ งามมันบ่ วันอาทิตย์
หน้าเขา
ข่อยสั่งให้น้องชายข่อย เอาขี้เป็ดมาให้60 สอบ โอ้ยข่อยสิเลือกมันวันเสาร์ดีกว่า
แต่อันละต้นบ่
เนาะวันเสาร์ได้ติมเด้อ
แน่นอน
สอรี่สอรี่
วันเขาจะเอามาให้มาเอาวันเสาร์มันจะได้มีเวลาใส่
หามันไกลค่ะ ตัวนี้ไข่หัวไข่เขากินเขาก็ปลูกมาอีกเด้ เป็นหัวลงหัวเด้ เอาสีขาวสีเหลืองปลูกก่อน
อยู่พิน มึงปลูกยังงามแน่มึง เออดอกไม้กูมีทองอุไรกูมีหลายเติบเด้
แล้วสิปลูกข้างหน้าพุ่นละปลูกเป็น แถวเป็นแถววางหูด
เดี๋ยวสิแกมาให้สันเดี๋ยวแกมาให้
โอ้ข่อยก็เสียวมาอยู่ต้นใหญ่มันต้นหนึงมัน
บ่ เอาแต่สักคู่ขาวอะไรวะ สักคู่ขาวอะไรบ่
นี่สักคู่ขาวด้วยนี่
สักคู่แดงบ่
โอ้
หมดแล้ว มันเดี๋ยวน้ำใหญ่นี่
มีเหงาหน่อยอีกเหงาหนึ่ง
โอ้คุณปลูกใส่กันแล้วมันออกแดงละ
ก็
ออกแดงล่ะปลูกไปปลูกไปนั่น
วันนี้เป็นวันร่วมแรงร่วมใจนะครับ ก็จะมีคุณน้ามีน้องสาวผมทั้งสองคนนะ
ยางบ่ได้อันว่า
ผมบอกแล้วว่าผมทำที่นี่ไปให้เพื่อญาติพี่น้องได้
โอ้ยจิ้มกูขุดอันนี้
ใช้ประโยชน์ได้แบ่งปันนะครับ
โอ้ยอีเพิ่นหัวเนี่ยสุดบ่เลิกเลยบ่เลิก
โอ้ยมาขุด
อยากกินเท่าได้กินครับ แต่ว่าถ้าอยากขายเนี่ยบ่ได้นะครับ ให้กินนะครับ กินแล้วแบ่งปัน เบิดจากแบ่งปันค่อยขายครับ พิมพ์ เอ้ยไอ้กันเก่ามานะเรียนน้ำแน่นี่
เก้าเออไหน
บอกไอ้กันเก่ามาเล่นโคกน้องนายเร็ว เร็ว เอาบ่เอิ้นนายบ่ได้ซื้อขนมมาฝากได้นี่คันบ่เอิ้นนี่ เอิ้นที่ล่ะ ฮะ โอ้ยไอ้สิถือยังมาฝากน้อยหน่อย
เอาอ่านพี่มันอ่านกันไอ้กันให้ยัง ไอ้กันไม่พวกหน้าได้แบบว่าอ๋อไม่ละ
เอ้า มึงอย่ามาเอื้อมอากอากนี่
จะกินยังกินน้ำ
กึ่งลงน้องสาซะหน่อยจังหน่อยนี่ ใส่มาปลูกกันน่ะมาปลูกกันน่ะ ฮะ โอ้ยล่อดอมีล่อดออีก ใส่บักล่อดอไปใส่ก็ยังบักล่อดออันมาล่ะ
ถ่ายคลิปรอดอถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปหยัง
ถ่ายคลิปส่งกู
กวดยาให้โยงหัน มึงอ่านเลยดิ ไม่ต้องสิไป
ว่าหันจุบใหญ่หนุ่มมาละจุบอีนี่หน่อยกัน
พอได้ดาวแล้วมาไปสูบใส่
น้ำมันทางลง
เฮ้ย
ปล่อยมันมาหมด
นี่สองตัวนั่นแต่สิเล่นน้ำเฝ้าเล่นเด้อ ใหญ่กูนี่ยังบ่ได้เล่นเด้ ใหญ่กูนี่ยังบ่กล้าเล่นเด้
เดี๋ยวเขาแล้วมานั่งอาบรถนี่
เออ
เอาไม้กาดนี่เฮ็ดห่านมานั่งอาบ
โอ้ยอาบจังเด แต่ว่าน้ำตัวนี้ก็ใส่
ได้งามมึงวะ
ปล่อยอยู่นี่ละคนโตขึ้น
โอเคป่ะผ่านป่ะ
ผ่าน
ดินมันได้ดิน ดิน
ดินงามอยู่
ดินแบบใด
ดินบ่
เออ
ใช่ดินผู้เงินเนี่ย
ไข่ดินผู้เงิน ดินผู้นี่แดงบ่
ดินแดง
โอ้ มันจะปลูกทุเรียนงามเลยวะ
งามอยู่ดอก
จัดบ่ล่ะฮะ
เอามาปลูกได้เลยนี่
ห่วย
ก็ดี
พันมันตาย
คุณนายยัง
นายตื่นสาย
อ๋อ
ต้องซื้ออะไรวะ เก็บไว้ตื่น
ไอ้ไก่ซักกินเบิดล่ะบ่เหลือหรอหรอก
กระปูทางนี้จะเที่ยวอยู่
ตัวนั้น
ตัวนึงนี่
เห็นอยู่
ว่านสิเขามาบ่ได้มันลมแห้ง
เขาต้องจะผ่านเลย
โอ้ยรถก็เจ้าละ
กินไปอยู่
เจ้า
ไปขึ้นเป้มพื้น
เมื่อบ่
ไปเฮ็ดผู้ดังออกซะก่อน
แล้วกลับแล้ว
ไปเฮ็ดผู้ดังออกก่อน
เราไปตัดปีกจมูก
เออไปตัดออกไป
ไปไปไปเอา
เปิดมาเป็น
เมื่อลงเมื่อ
มาเที่ยวโคกหนองนาโนนนาใหญ่ของน้องกันเก่าเด้อค่ะ
เย่
เย้